เพื่อนๆ เพียนเจอ Amazing มากเลยทุกคน My God ทำไงเพียนจะเอาได้มันอยู่สูงอะ เนี่ย ดูดิ นู่น นู่น หมดเลยอะ ทั้งหมดเลย ทุกคน ทั้งหมดเลย เป็นเห็ดหมดเลย เป็นเห็ดหมดเลย ดู เป็นเห็ดหูหนูหมดเลยทุกคน Oh my god เพียนจะปีน
เดี๋ยวเป็นขอตั้งสติเล็งก่อนนะคะทุกคนว่าเพียนจะปีนยังไงดีเนี่ย เธอช่างสวยงามยั่วยวนใจฉันเหลือเกินนะ เจ้าเห็ดเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บตรงข้างล่างก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยปีนกัน เพราะตรงนี้เอื้อมถึงค่ะทุกคน ต้นน่ะสูงพอสมควรเลยอะ แต่มันต้นเล็กนิดเดียวทุกคน มันไม่มีที่เหยียบเลย ทำไงดีนะ เอาละ ยังไงเพียนก็จะลุยละ เอาละ เพียนถอดรองเท้าปีนเลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะใส่รองเท้าแล้วมันลื่น เนี่ย ก็ปีนยากนะคะทุกคน เดี๋ยวขอลงไปตั้งหลักก่อน ตัวหนักค่ะทุกคน น่าสงสารมากเลย หมูอยากปีนต้นไม้ <laughs> เอ้ย ขำตัวเอง ทำไปได้นะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าใจมันเรียกร้อง ใจมันรักนี่คะ ยังไงเราต้องพยายามทำให้ได้แหละ <laughs> ขออย่างเดียว อย่าหักนะ เพียนก็กลัวหักมากเลย เพราะเพียนก็น้ำหนักเยอะทุกคน เฮ้ย เอาละ ทำอะไรก็ตาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นทุกคน เพียนจะปีนให้ได้แหละ เอาละ เพียนใกล้ได้แล้วทุกคน เพียนก็เหยียบกิ่งเล็กๆนะคะ มีให้เหยียบนิดเดียวนะคะทุกคน ถ้าเพียนไม่ได้ปีนมาเก็บ คืนนี้เป็นนอนไม่หลับแน่ค่ะทุกคน <laughs> คงจะฝันถึงเห็ดหูหนูต้นนี้มากๆเลยค่ะ <laughs> แต่พอดีอะปีนได้ ไม้ก็ไม่หักด้วยนะคะทุกคน
ปีนเก็บอะ เอาดิ ไม่ใช่แบบว่า หมดแล้ว โอ้ สมปรารถนา
ส่วนต้นนี้เป็นต้นเล็กๆค่ะทุกคน แล้วก็เหมือนมันตายแล้วด้วยอะค่ะ เพียงก็เลยลองโน้มกิ่งลงมานะคะทุกคน เนี่ยก็เก็บได้ค่ะ เก็บถึงพอดี เนี่ย แต่ว่ามันจะค่อนข้างหนัก หักเลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะไอ้ต้นนี้มันตายแล้วค่ะทุกคน เนี่ย เพียนก็เก็บได้เพิ่มนิดหน่อย เนี่ยเพียนพาเดินดูค่ะ เขาจะเกิดแบบนี้ทุกคน เกิดทั้งต้นไม้ที่มีชีวิตแล้วก็ต้นไม้ที่แห้งตายแล้วนะคะ เห็ดหูหนูเนี่ย ต้นเนี้ยยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่มันไม่เกิดทุกต้นนะคะทุกคน เพียนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาจะเลือกเกิด
ความสุขเลยค่ะ
กับต้นที่สามารถเกิดได้เท่านั้น วันนี้เพียนก็ทำได้หลายเมนูเลยนะคะทุกคน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดเพิ่มเพื่อน กดไลค์ ส่งหัวใจให้เพียนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้คุ้มไหมทุกคน กับกางเกง มาเก็บเห็ดหูหนูค่ะ